สวัสดีครับ สวัสดีลูกที่รักทุกคนนะครับ ในคลิปนี้นะครับพ่อหมีจะว่าด้วยเรื่องของพยางค์แล้วก็คำนะครับ เราจะมาดูว่าถ้าเป็นลักษณะของพยางค์กับคำเนี่ยมันจะแตกต่างกันยังไง และมันเป็นยังลักษณะแบบไหนนะครับ พร้อมแล้วเราไปชมกันเลยครับ มาดูเรื่องแรกก่อนนะครับ เราจะว่าด้วยเรื่องของพยางค์ก่อนลูกนะครับ มาดูซิว่าพยางค์จะเป็นอย่างไรนะ ลูกมาดูความหมายก่อนลูกนะครับ อันดับแรกเลยความหมายของพยางค์คืออะไร พยางค์หมายถึงเสียงที่เปล่งออกมาครั้งหนึ่งหนึ่งนะ โดยเสียงนั้นจะมีความหมายหรือไม่มีความหมายก็ได้ แสดงว่าถ้าเป็นลักษณะของพยางค์นี้ก็คือในการเปล่งเสียงออกมานั่นเองลูกนะครับ มันจะเปล่งเสียงออกมา จะมีความหมายหรือไม่มีความหมายก็ได้ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นลักษณะของพยางค์นะครับ โดยนะครับเสียงที่เปล่งออกมาใน 1 ครั้งลูก 1 ครั้งเราจะเรียกมันว่าเป็น 1 พยางค์ ถ้าเปล่งออกมา 2 ครั้งนะครับ เราจะเรียกมันว่า 2 พยางค์ 3 ครั้งเรียกว่า 3 พยางค์ 4 ครั้งเรียกว่า 4 พยางค์ อย่างนี้เป็นต้นนะ ดังนั้นเช่นคำว่าเรียนลูก เรียนออกเสียง 1 ครั้ง เรียกว่าเป็น 1 พยางค์ลูกนะ ขยันออกเสียง 2 ครั้ง เรียกเป็น 2 พยางค์ ภาษาไทยนะครับ ภาษาไทยออกเสียง 3 พยางค์ แล้วก็ประวัติศาสตร์ออกเสียงเป็น 4 พยางค์ นี่คือลักษณะของคำพยางค์ ของพยางค์นะ ต่อมาทีนี้เราไปดูนะครับ องค์ประกอบของพยางค์ก่อนลูกนะ องค์ประกอบของพยางค์มันมีอะไรบ้างนะครับ องค์ประกอบของพยางค์นี้จะต้องประกอบไปด้วยเสียงอย่างน้อย 3 เสียงด้วยกันนะครับ พยางค์เนี่ยมันจะต้องประกอบไปด้วยอย่างน้อย 3 เสียงด้วยกัน เสียงอะไรบ้างนะครับ เสียงพยัญชนะต้น เสียงสระ และเสียงวรรณยุกต์ครับนะ เสียงพยัญชนะต้น เสียงสระ และเสียงวรรณยุกต์นะครับ บางพยางค์ที่มีเสียงพยัญชนะท้าย มันจะมีอีกตัวหนึ่งเราที่เรียกมันว่าเป็นอะไรลูก เสียงตัวสะกด มีตัวสะกดด้วยนะครับ นี่คือองค์ประกอบของพยางค์ อ่ะ เราไปดูต่อเลยครับ ลูกมาดูที่ 3 เสียงนี่มันจะเป็นยังไงเนาะ สามเสียงนี้มันแตกต่างกันยังไง มาดูเสียงแรกก่อน คือเสียงพยัญชนะต้นก่อนลูก เสียงพยัญชนะต้นเป็นอย่างไร ก็คือเสียงที่มันเปล่งออกมานะครับ มาก่อน บางคำนะ จะเป็นเสียงพยัญชนะนะครับนะ บางคำจะเป็นเสียงพยัญชนะ บางคำก็จะเป็นเสียงพยัญชนะควบกล้ำ เป็นพยัญชนะเดี่ยวด้วย เป็นพยัญชนะควบกล้ำก็ได้ เช่นคำว่าอะไร เช่นคำว่าเขียน เขียนเป็นพยัญชนะเดี่ยวก็คือขอไข่ พยัญชนะต้นตัวเดียวนะ ตัวเดียวนะ แล้วก็อันนี้ละคำว่ากราบเป็นพยัญชนะต้นคู่กัน คือคำว่า คือตัวกอไก่แล้วก็รอเรือเป็นพยัญชนะต้นควบนะครับเนาะ นี่คือลักษณะของพยัญชนะต้น ต่อมาทีนี้ถ้าเป็นลักษณะของเสียงสระลูก เสียงสระก็คือเสียงที่เราเปล่งออกมานะครับติดกับเสียงพยัญชนะนั่นเอง เช่นคำแรกคือคำว่างาใช่ไหมพยัญชนะแรกของมันก็คืององู แต่เสียงของมันคืออะไรครับ เสียงของมันคือสระอาคำที่สองคือคำว่าชน ชน พยัญชนะต้นก็คือชอช้าง แต่เสียงของเขาคืออะไรลูก สระโอชอโอนอนะครับ ต่อมาครับเสียงเสียสระเอีย พยัญชนะต้นคือสอเสือ แต่เสียงของมันคือเสียงสระเอีย อย่างนี้เป็นต้นนะครับต่อมาตัวที่ 3 คือองค์ประกอบที่ 3 คือองค์ประกอบวรรณยุกต์ลูกวรรณยุกต์เป็นยังไงนะครับ เป็นวรรณยุกต์ก็คือเสียงที่มันเปล่งออกมาพร้อมกับเสียงสระนะ เป็นเสียงที่เปล่งออกมาพร้อมกับเสียงสระ เพื่อให้มีระดับเสียงสูงต่ำต่างกัน เช่นคำว่าใหญ่ลูก เช่นคำว่าใหญ่ พยัญชนะต้นคือหอหีบยอผู้หญิงใช่ไหมนะ แต่ในขณะเดียวกันเสียงของมันคือเสียงเอกครับนะเสียงเอก ส่วนพอเพื่อคำว่าเพื่อ พยัญชนะต้นคือพอพานเนาะ เสียงของมันก็คือเสียงอะไรลูก เสียงโทนั่นเองโอเคไหมครับ นี่คือองค์ประกอบของพยางค์ซึ่งจะมีอยู่ 3 องค์ประกอบหลักด้วยกันก็คือ 1. เสียงพยัญชนะต้น 2. เสียงสระ และ 3. เสียงวรรณยุกต์โอเคนะครับ ไปต่อนะอ่ะต่อมาไปต่อที่ดูที่ตัวอย่างนี่ลูกพ่อหมียกตัวอย่างให้คำคำหนึ่ง เช่นคำว่าพยางค์นะพ่อหมียกตัวอย่างคำคำหนึ่ง เช่นคำว่าพยางค์พยางค์ออกเสียงเป็นสองครั้งคำออกครั้งแรกคือพะ ออกครั้งที่สองคือยางนะถ้า 3 องค์ประกอบของพยางค์ก็คือพยัญชนะต้นใช่ไหมนะสระใช่ไหมนะแล้วก็วรรณยุกต์ใช่ไหมครับถ้าเสียงพยัญชนะต้นอะไรลูกว่านี่คือพอพานเนี่ยครับพอพานนะพยัญชนะต้นต่อมาถ้าเป็นเสียงสระละลูก เสียงสระก็คือตัวอะไร ออกเสียงอะจากพระด้วย และก็ออกเสียงอาจากยางไงคำว่ายางนะเสียงวรรณยุกต์ล่ะลูก เสียงวรรณยุกต์เป็นไง เสียงวรรณยุกต์ออกเป็นเสียงตรีพระนะครับ เสียงตรี และออกเสียงสามัญจากคำว่ายางนะเห็นไหมคำหนึ่งคำมันมีนะครับ องค์ประกอบของเสียงพยางค์ของมันอยู่ 3 เสียง เสียงพยัญชนะต้น เสียงสระ แล้วก็เสียงวรรณยุกต์โอเคนะครับต่อมาถ้าเป็นเสียงพยัญชนะท้ายล่ะลูกที่เราเรียกมันว่าอีกตัวสะกดใช่ไหมครับ ถ้าเราเรียกว่าตัวสะกดคำว่ายางตัวเนี้ย ยางตัวนี้มีพยัญชนะท้ายก็คือแม่อะไรลูก แม่กง ออกเป็นเสียงแม่กง ยาง ยาง ยออางอยางนะ เอาละนะครับอ่ะต่อไปไปดูที่คำแล้วนะทีนี้นะ เมื่อสักครู่นี้ผ่านไปแล้วเกี่ยวกับเรื่องของพยางค์ต่อไปเรามาดูคำบ้างมันจะเป็นยังไงนะครับ อ่ะถ้าเป็นคำคืออะไรลูกคำก็คือเสียงที่เปล่งออกมาแล้วมีความหมาย อาจเป็นเสียงที่เปล่งออกครั้งเดียว หรือหลายครั้งก็ได้ นะเป็นครั้งเดียวหรือหลายครั้งก็ได้ นะครับนี่คือคำเช่นคำว่าอ่าน นะเป็นอีกเป็นอ่านเป็นหนึ่งคำ กับหนึ่งพยางค์ นักเรียน นักเรียนเป็นคำคำเดียวกันหนึ่งคำกับสองพยางค์เปล่งออกสองครั้ง นักศึกษา นักศึกษาเป็นคำหนึ่งคำ นะแต่เปล่งออกเป็น3ครั้งเป็น3พยางค์นักวิชาการนะครับเป็นคำหนึ่งคำออกเป็นเสียง4พยางค์ นี่คือลักษณะของคำเห็นไหมอ่านเป็นหนึ่งคำ นักเรียนเป็นหนึ่งคำ นักศึกษาเป็นหนึ่งคำนักวิชาการเป็นหนึ่งคำแต่การออกเสียงเป็นพยางค์ของมันคือการออกเสียงมาแต่ละครั้งละครั้งละครั้ง นะครับ โอเค อ่ะต่อมาไปดูต่อไปองค์ประกอบของคำล่ะทีนี้ องค์ประกอบของคำก็มีอยู่3ส่วนด้วยกันเหมือนกันลูกนะองค์ประกอบของคำก็มีอยู่3ส่วนด้วยกันก่อนที่มันจะมีคำได้1มันต้องมีอะไรลูกเสียง2คือแบบที่มันสร้างขึ้นคำคำนั้นและก็3ความหมายของคำคำนั้นนะครับองค์ประกอบของคำมี3ส่วนนะมีเสียงมีแบบสร้างแล้วก็มีความหมายเอาละต่อไปไปดูครับ ลักษณะของเสียงลูก ไปดูเสียงก่อนเสียงเป็นยังไงลูกองค์ประกอบของมันเสียงก็คือคำหนึ่งนะครับอาจจะมีเสียงเดียวหรือหลายเสียงก็ได้ นะคำเสียงเดียวเราเรียกว่าเป็นคำ พยางค์เดียว แต่ถ้าคำหลายเสียงนะครับเราเรียกว่าเป็นคำหลายพยางค์ นะครับคำเดียวเนี่ยนะครับที่มีเสียงเดียวมันเรียกว่าเป็นคำพยางค์เดียวแต่ถ้าเกิดว่าเป็นคำที่มีอยู่หลายเสียงมันเรียกออกว่าเป็นคำหลายพยางค์ เช่นนะครับคำพยางค์เดียวเช่นอะไรลูกนะกิน นอนเดินน้ำไฟอย่างนี้เป็นต้นคำนี้ออกเสียงครั้งเดียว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 ก็เลยเรียกว่าเป็นคำพยางค์เดียวนะต่อมาถ้าเป็นคำหลายพยางค์ล่ะเช่นคำว่าบิดาสองครั้งออกเสียงสองครั้งใช่ไหมนาฬิกาออกเสียง3ครั้งกระฉับกระเฉงออกเสียง4ครั้งเห็นไหมตั้งแต่2พยางค์ขึ้นไปแล้วเนี่ยมันจะเรียกว่าเป็นคำหลายพยางค์เลยนะครับออกเสียงหลายพยางค์โอเคไหมครับ นะ เรื่องของเสียงนะครับ อ้าว ต่อไปไปดูแบบสร้างซิทีเนี้ยนะคำที่มันมีแบบสร้างมันเป็นยังไงนะครับคำที่มีแบบสร้างก็คือคำที่มันประกอบไปด้วยอะไรลูก นี่เลย พยางค์ใช่ไหมนะเป็นคำที่มันประกอบไปด้วยพยางค์พยางค์หนึ่งหนึ่งนั้นจะอาจจะประกอบไปด้วย 3 ส่วนก็ได้ 4 ส่วนก็ได้ และ 5 ส่วนก็ได้ นี่คือการรวมคำนะเออนี่คือแบบสร้างของคำเนาะสร้างแบบคำ3ส่วนมันเป็นยังไงลูกมาดูซินะการผสมคำแบบ 3 ส่วนเป็นยังไง ลูกดูนี่นะครับ 1 3 ส่วนจะต้องประกอบไปด้วย 1 พยัญชนะ จะต้องประกอบไปด้วยอะไรสระ และจะต้องประกอบไปด้วยวรรณยุกต์เนี่ยมี 3 ส่วนเห็นไหมครับ พยัญชนะ สระและวรรณยุกต์เป็นคำที่ผสม 3 ส่วนโอเคไหมครับ ต่อมาทีนี้มาดูคำที่ 4 ส่วนมันต่างกับ 3 ส่วนยังไงมาดู 4 ส่วนมีอะไรบ้างลูก 4 ส่วนก็คือพยางค์เอ้ยพยัญชนะต้น 2 สระเหมือนกัน 3 วรรณยุกต์เหมือนกัน 3 ส่วนเลยไหมและอีกตัวหนึ่งที่มันเพิ่มขึ้นมาคือตัวอะไรลูก ตัวสะกดอีกตัวหนึ่งที่มันเพิ่มขึ้นมาคือตัวสะกดเนี่ยนะครับมันก็เลยกลายเป็น 4 ส่วน เช่นคำว่าเกิดไงนะเช่นคำว่าเกิดนะครับต่อมาชนิดที่ 3 คือ 4 ส่วนพิเศษทีนี้ลูกชนิดที่ 3 คือ 4 ส่วนพิเศษ 4 ส่วนพิเศษมันเป็นยังไงลูกนะนอกจากจะมีพยัญชนะต้นแล้ว มีสระแล้ว มีวรรณยุกต์แล้ว มี 4 ส่วนพิเศษก็คือมันจะเพิ่มตัวหนึ่งมาก็คือตัวการันนะมีอยู่ 4 ส่วนนะครับเป็นพยัญชนะต้น สระวรรณยุกต์ แล้วก็ตัวการันนะแต่ไอตัว 4 ส่วนพิเศษไม่มีตัวสะกดนะ4ส่วนพิเศษไม่มีตัวสะกด เช่นคำว่าเล่อย่างนี้เป็นต้นนะนี่ตัวอย่างคำต่อมาตัวสุดท้ายเรื่องของ 5 ส่วนทีเนี้ยในการผสมแบบ 5 ส่วนเป็นยังไงบ้าง 1. แน่นอนเหมือนเดิม มีพยัญชนะต้นแน่นอน 2. มีสระแน่นอน 3. มีวรรณยุกต์แน่นอน 4. มีตัวสะกดเห็นไหมและ 5 มีตัวการันโอ้โห มีอยู่ 5 ส่วนด้วยกันเลยลูกเขาถึงเรียกว่าเป็นการผสม 5 ส่วนไงนะมีทั้งพยัญชนะต้นนะครับ มีทั้งสระ มีทั้งวรรณยุกต์ มีทั้งตัวสะกด และมีทั้งตัวการันอยู่ใน 5 ส่วนเลย โอเคไหมครับ นี่คือลักษณะการสร้าง มีทั้ง 3 ส่วน 4 ส่วน 4 ส่วนพิเศษ แล้วก็ 5 ส่วน ทบทวนด้วยนะ ทบทวนด้วยนะอ่ะต่อมาตัวสุดท้ายไปดูเรื่องความหมายทีเนี้ยนะ ครับ ในคำมันต้องมีความหมาย เขาบอกว่าคำจะต้องมีความหมายอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือหลายอย่างก็ได้ คำคำหนึ่งอะลูก มันต้องมีความหมายของมันนะ หรือบางคำมันอาจจะมีความหมายหลายอย่างก็ได้ เช่นคำว่านี้ ขันใบนี้ ไก่ขัน เขาขันเชือก เขาทำงานแข็งขัน เขาพูดหน้าขัน เห็นไหมลูกสังเกตเห็นไหมว่าขันขันขัน เห็นไหมนะครับ ขันขันขัน แต่ละขันมันเป็นความหมายอย่างไง ลูกมาดูขันแรกก่อนนะครับ ลูกมาดูขันที่หนึ่ง ขันที่หนึ่งคือขันใบนี้หมายความว่าเป็นภาชนะที่ใส่น้ำสิ่งของ คือเป็นขันตักน้ำอะลูก พูดง่ายๆคือขันตักน้ำของเราเนาะ ส่วนข้อ 2 คือไก่ขัน ไก่ขันเป็นยังไง เป็นลักษณะของการร้อง ไก่มันร้องออกมานะ มันขันนะ ส่วนเขาขันเชือกเป็นยังไง เขาขันเชือกก็คือเป็นลักษณะการขันที่ทำให้มันแน่นนะ เป็นการขันที่ทำให้มันแน่นขึ้นนั่นเองนะครับ เขาทำงานแข็งขันล่ะ แข็งขันหมายถึงการขยันขยันขันแข็งไม่ย่อท้ออย่างนี้เป็นต้น แล้วก็เขาพูดหน้าขัน หน้าขันก็แปลว่าชวนหัวเราะนั่นเองนะครับ นี่คือลักษณะของความหมาย เอาละ โอเคไหมครับ นี่คือองค์ประกอบของคำ ก็มี 3 องค์ประกอบเหมือนกัน 1 มีเสียง 2 แบบสร้าง และ 3 คือความหมาย โอเคไหมครับ อ่ะ สรุปทีนี้ลูกนะครับ สรุปนะ วันนี้พ่อหมีว่าด้วยเรื่องของพยางค์แล้วก็คำนะ พยางค์แล้วก็คำ เรามาสรุปกันซิว่าพยางค์คืออะไร พยางค์ก็คือเสียงที่เปล่งออกมาในแต่ละครั้งนั่นเอง อาจจะมีความหมายหรือไม่มีความหมายก็ได้ เช่น พ่อหมี พ่อหมี ออกเปล่งออกมาสองครั้ง เรียกว่าสองพยางค์ ต่อมาทีนี้คำลูก คำก็หมายถึงอะไร คำก็คือเสียงที่เปล่งออกมาในครั้งหนึ่งๆ กี่พยางค์ก็ตาม ถ้ามีความหมายจึงจะเรียกว่าคำ ในการที่เราเปล่งเสียงออกมาในแต่ละครั้งละครั้งละครั้ง ถ้ามันมีความหมายตัวนั้นเราเรียกว่าเป็นคำ เช่น นักเรียน โรงเรียน อย่างเงี้ย โรงพยาบาล อย่างนี้เป็นต้น โอเคไหมครับ หมู หมา กา ไก่ อย่างนี้สมมุติเนาะนะครับ อาจจะเป็นสองพยางค์หรือมีพยางค์เดียวหรือหลายพยางค์ก็ได้ โอเคนะครับ นี่คือลักษณะของพยางค์แล้วก็คำ ลูกดูให้กลับไปทบทวนด้วยเนาะนะครับ ถ้าเกิดว่าฟังไม่ทันหรืออะไรอย่างไร ให้ลูกสามารถที่จะกลับไปดูที่คลิปได้นะครับ ดังนั้นในคลิปนี้พ่อหมีต้องฝากไว้เรื่องของพยางค์แล้วก็คำเนาะ ฝากไปทบทวนด้วยนะครับ เอาละ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ